โหนันดาแบบ
หล่อมาก
เทด้า
โอ้ย
ไปมองมันก็ยังแพ้หัวใจ
โอ้ยเพลงดีอ่ะ
ก็ช่วยเอาคืนไปได้
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราสองสาวเช่นเคยกับช่อง
ตูด Official นะคะ
ซึ่งวันนี้แม่มาทำอะไรคะ
กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ของ
Pimrypie
ก็คือเขาปล่อยซิงเกิลใหม่มาชื่อซิงเกิลว่าออกไป
ออกไป
ไม่ใช่คนเราออก
ไป
ก็คือเป็นซิงเกิลใหม่ของแม่ Pimrypie นะคะเพิ่งปล่อยมาวันนี้เลยนะคะทุกคนซึ่งเราเห็นในตัว teaser ก็ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะแต่ยังไงอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเนี่ยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะตอนนี้เรา
แบบว่าให้คลิปแม่ ฝนตกหนึ่ง
เราท้อง
เลิกกันเถอะ
เธอพูดว่าอะไรนะ
โหนันดาแบบ
หล่อมาก
เทด้า
ออกไป นางบอกหลังทองป่ะตอนแรกอะแล้วนางบอกเลิกกัน เรา ท้องแล้วเราบอกเราเลิกกัน ออกไป อุ้ยนางรวยเนาะ luxury
บอกใจตัวเองดังๆให้มันลืมสัก
ลุคนี้เลิศอ่ะ
ก็รู้มันนานเกินไปที่ยังคงรักเธอ ทุกคืนในฝันก็ยังคงละเมอคิดไปเองว่าเธออยู่ตรงนี้เรื่องร้ายๆที่เธอทำตั้งมาก แต่ทำไมใจไม่รู้จักจำเอาแต่คิดซ้ำๆถึงวันที่ดี
หนีเลย
มันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไปแต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที ยิ่งมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้
โอ้ย
ไป ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอแต่สมองมันก็ยังแพ้หัวใจ เมื่อเธอไม่มีวันคืนมาก็ช่วย
น่ารักอ่ะ
ลบคำว่ารักจากใจ ฉันที รู้ทั้งรู้ว่าฉันไม่ควรจะคิดไม่ควรจะฝันคุณลบเธอไปจากใจและเดินต่อไปตั้งนานคนดีๆก็มีให้รักทำไมล่ะใจมันจำเก่งนะไอ้คนที่ทำร้ายใจเจ็บมาเท่าไรทำไมยังรักโอ้ยช้ำมาเท่าไรทำไมใจไม่รู้จักจำเอาแต่คิด
สวยมาก
โอ้มันหนังตอนเด็กหรือเปล่า
ซ้ำๆถึงวันที่ดี มันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไปแต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที
เพลงแบบ location มุมเอยอะไรเอยแบบดีมากอ่ะ
ยังมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้
ใช่
ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไป ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอแต่สมองมันก็ยังแพ้หัวใจ เมื่อเธอไม่มีวันคืนมาก็ช่วยเอาคืนไปได้ไหม
คือมันแอบตามเขาตลอดอะ
ลบคำว่ารักจากใจ
มันเป็นการรอเว้ย
ฉันที
รอให้เขากลับมาไง ฉากนี้ไงตำนานฉากแรก
มันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไปแต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที
แล้วก็ไปเหรอ
ยังมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้ ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไป ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอแต่สมองมันก็ยังแพ้หัวใจ
โอ้โหเพลงดีอ่ะ
เมื่อเธอไม่มีวันคืนมาก็ช่วยเอาคืนไปได้ไหม ลบคำว่ารักจากใจ
โอ้โหอ่ะดูดิ
ฉันท
มึงเขาทำดีไม่ไหวเธอแบบ
ี
แล้วไปเหรอ
ออกไป สักที
ไปอันเนี้ยไปจริงมันนางก็คิดว่าแบบ
โอ้ยโอ้โห
ออกไปเถอะอยู่ได้
โอ้ยมันอ๋อคุณรู้แล้ว เขียนมาจากชีวิตนาง
ชีวิตนางจริงๆก็บอกแล้วว่านางเขียนจากชีวิตนางจริงๆก็ที่ดอนบอกมันก็จริงไหมล่ะ
มันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไปแต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที
ถูกปะ
ยิ่งมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้ ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไป
โอ้
ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอแต่สมองมันก็ยังแพ้หัวใจ
ย ไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆเนาะทุกซิงเกิลที่ออกมา
เมื่อเธอไม่มีวันคืนมาก็ช่วยเอาคืนไปได้ไหม ลบคำว่ารักจากใจ ฉันที
ลบคำว่ารอจากใจฉันที
ออกไป สักที
อือหือ และเพลงนี้ก็คือดีไม่ไหวอ่ะแล้วแบบ
เอาดี
ฉันชอบตัว MV มากมากฉันรู้สึกอินกับ
ๆ
MV นี้มาก
คือถ้าใครติดตามแม่พิมรี่มาอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่า
จะรู้ว่า
ชีวิตนางแบบ
เป็นยังไงกว่าจะมาถึงจุดนี้ใช่
กว่าจะมาถึงตอนเนี้ยมันผ่านอะไรมาแล้วนางเหมือนนางก็เคยบอกว่านางก็เคยไปเป็นแม่ค้าตามตลาดไปอะไรเงี้ย
อืมเอาเสื้อไปขายไปพาเสื้อไปเย็บนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไป เอาไปขายของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ก็คงนางก็คงจะมีแฟนใช่ไหมแล้วพอแบบวันหนึ่งก็เลิกลากันไปอะไรเงี้ยจนวันเนี้ย
อือหือ อืม
นางแบบได้ด
นางมีแล้ว
ีอ่ะ
นางมีแบบมีทุกอย่างแล้วแต่นางแบบขาดแค่คนนี้แต่นางก็ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึง
อืม ก็ยัง ก็ยังคิดถึงเพราะว่าอย่างที่นางบอกไปว่าลบภาพเธอออกจากใจไม่ได้สักทีอ่ะ
ใช่ ต้องไปดูคลิปอีนี่ที่บอกว่ามึงจะร้องไห้เหรอไม่ร้องพี่โอเค
อืม
โอเค
คือจริงๆ
ไปกินหมูกระทะอ่ะฉันจำได้เลยดังเลยว่ะ
นางเขียนมาทำ MV มาคือมาจากชีวิตนางจริงๆอ่ะ
ตัวนางจริงๆเลย
แล้วมันลึกซึ้งมันมีความหมายไม่รู้ว่าแล้วด้วยเสียงของพิมลี่อ่ะคือพอมาอยู่กับเพลงนี้แล้วมันรู้สึกมันแอบ
อือหือ มันทำให้เราอินไปอ่ะ
คือมันก็แอบเจ็บนะแต่มันก็แอบรู้สึก
อือหือ
กูก็ผ่านมาแล้วแต่ก็ยังมีความคิดถึงอยู่
คิดถึงเขาเหมือนว่าอยากมีเขาน่าจะมีเขาอยู่ในวันที่เรามีพร้อมทุกอย่างอะไรอย่างนี้
อืม ถ้ามันมีเขามันคงจะดีเนาะ
เนาะเออประมาณนั้น
คือด้วยน้ำเสียงอะไรเงี้ยมันเหมือนการผ่านเรื่องราวมาแล้วอะแต่มัน
ยัง
ยังชวนให้เรากลับไปคิดถึงคนคนนั้นอยู่
ใช่ บุญกลับไปคิดคนถึงคนนั้นอีก
คือต้องฟังเอาจริงๆ
ไปฟัง
คือคาดว่าทุกคนจะชอบอะสำหรับเพลงเนี้ยเนาะก็ชื่อเพลงว่าออกไปนะคะในช่องของพิมรี่พายนะคะทุกคน
ใช่ ออกไปนะคะ พิมพ์พายเองเลย
ไปฟังกันได้เลยอยากให้ทุกคนไปฟังจริงเลยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใน
ใช่
description box นะคะก็ถ้าใครยังไม่เคยฟังก็กดไปฟังกันได้เลยนะคะ
แต่ถามว่าดีไหมดีมากเพลงนี้ยอมรับว่าดีมากๆเลย
ดีมากๆแม่มีมาตรฐาน
มาตรฐานแบบสุด
แล้วเลือกการเลือกพระเอก MV อ่ะ
เลิ
เพลงอะ
ศเอ๊ะ
เพลงที่แล้ว ก็พี่นิวก็เทส
พี่เมียวก็เทส
เพลงนี้อันดาก็เทส
มาเจออนันดาเท สเทสแบบ
รับ เล่นกันแบบ
มึงคือแบบ
โอ้โห
คือต้องบอกว่าไม่มีความแข็งกระด้างในการแสดงเลย
ใช่ ในส่วนของแบบอนันดา
อย่างอนันดาเนี่ยเราอยากเข้าใจว่าเขาเป็นนักแสดงแบบมืออาชีพโปรเฟสอะ
เราเข้าใจอยู่ เป็นนักแสดงแต่ตัวแม่อะแม่เล่นโปรมาก
แบบ คือเล่นแบบอีเหี้ยแบบ
แม่ไม่ใช่แม่ค้าแล้วอะ
แม่ใช่ไหมคะแม่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แม่เป็นทุกอย่างอะ จริง คือแบบมันน่ารักมันชวนให้เรายิ้มตอนที่เขามี moment กัน
อือหือ
แล้วก็ชวนให้เราเจ็บตอนที่เขาแบบทะเลาะกัน มันดูแบบ
เขาแบบ
มันคือชีวิตของคนจริงๆอ่ะ
เมื่อเราอินไปอยู่กับตรงเนี้ยแบบเหมือนเขาถ่ายทอดชีวิตเขาจริงๆเลยอะ
เหมือนเราเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะทุกคนคือมันดีดีแบบ
อืม
มากๆอ่ะ
ใช่แต่ฉันชอบตอนแรกมากเลยที่นางพูดว่าที่พูดแบบเราพร้อมกันอะ
อืม
แล้วพูดแบบพอพูดโพ่งออกมา คนนี้บอกท้องคนนี้บอกเราแยกกันสักอย่างหนึ่งอะ
อืม มันเป็นจังหวะที่แบบ
แล้วก็เราว่าออกไป อย่างเงี้ยแล้วพอเขาออกไปจริงๆอะ
อืม ก็วิ่งตามเขา
ก็วิ่งตาม เพื่ออะไร
สุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดี
สุดท้ายไปอยู่ดี
อืมแต่ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าออกไปนะคะออกไป
ใครนะ
ออกไปได้แล้ว
ออกไป
อยู่มาตั้งนานแล้ว
เออไม่มีประโยชน์เลยมึงนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช
มึงอะอยู่ไปไม่มีประโยชน์เนาะไม่ใช่หรอ โอ่เคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาด
ใช่ค่ะ จริงจริง
การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรา พวกเรามีคอนเทนต์ต่างๆ
ใช่ค่ะ
มากมาย คุณผู้ชมกลับไปดูได้เลยค่ะเผื่อจะมีคอนเทนต์ที่คุณผู้ชมถูกใจนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ